สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดู ครับ เราจะมาทำอะไรนะครับ ติดตามสถานการณ์นะครับ บ้านเมืองนะครับ ตอนนี้ก็เกิดแผ่นดินไหวนะครับ ผมเลยทำการสั่งซื้อตัวเซ็นเซอร์ในการตรวจจับแรงสั่นสะเทือน เราแกะเซ็นเซอร์ของเรามาก่อน นี่คือตัวเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์วัด แรงสั่นสะเทือน ทีเนี้ยผมก็ยังไม่เคยใช้หรอกนะครับ ยังไม่เคยใช้ แกะออกมาก่อน แกะออกมา เราจะใช้อุปกรณ์ 2 ตัวนี้นะครับ 2 ตัวนี้ เราจะตรวจแผ่นดินไหวได้ยังไงนะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับทำงานยังไงนะครับ แต่รู้สึกว่าไอ้ตัวนี้จะเป็นตัววัดแรงสั่นสะเทือน ดังนั้นเดี๋ยวผมจะลอง test ก่อน test เบื้องต้นว่าต้องใช้ library อะไรไหม หรือยังไง หรือสามารถเขียนแบบ ธรรมดาได้เลย เริ่มจากก็จะต่อธรรมดาดูก่อน เบื้องต้นก็เสียบขาสีดำเป็นลบ ขาสัญญาณอยู่ขากลางและสีฝั่งขวานี้นะครับ เป็นไฟบวก เราจะต่อกับ ตัวนี้ยังไง ปกติเนี่ย เราจะไม่ใช้ขา V in นะครับ เราจะใช้ไฟที่ 3 โวลต์กับ ground ตัวนี้ นะครับผมในการต่อ เราจะต่อสีดำเสียบกับ ground แล้วก็ สีเทาจะต่อที่ 3 โวลต์ แต่สัญญาณเนี่ย แต่ขาสุดท้ายขาสัญญาณเนี่ย เบื้องต้นเดี๋ยวผมลองเป็นอนาล็อกก่อน ก็คือต่อขา A0 ทีนี้ก็มาทำการ อัปโหลดนะครับ แล้วเราจะสลับไปที่ฝั่ง เขียนโปรแกรม มาเริ่มกันเลย ก็คือผมจะ test ตัวเซนเซอร์ก่อนว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า เริ่มต้นจากถ้าเป็นอนาล็อกนะครับผมก็จะต้องใช้ ขอดูตัวอย่างก่อน ESP8266 นะครับ board controller เบอร์นี้นะครับ แล้วก็ไปดูที่ไม่มีตัวอย่างอนาล็อกหรอ หรือว่าเขียนได้เลย ลองดูก่อนนะครับ เริ่มต้นจากประกาศ serial ก่อน เพราะว่าเราจะแสดงผลด้วย serial port นะครับ 9,600 ธรรมดาอย่างนี้ก่อน นะครับ เสร็จแล้วก็ ถ้าเป็นอนาล็อกนะครับ ผมจะ define ไว้ก่อนขาเขาเรียกอะไรครับ vibration วัดสั่นสะเทือนที่ A0 ลองแบบนี้ก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าแบบนี้ได้ไหม แล้วก็มาสั่งเป็นตัวแปร เท่ากับ analog Read แล้วก็ delay นิดนึงปริ้นก่อน ให้ทำการ delay ที่ 500 โอเคนะครับ โอเคนะ อัปโหลด น่าจะได้ น่าจะได้ เดี๋ยวลอง test ดูซิว่าเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ Analog หรือ Digital เซนเซอร์ตัวนี้ โอเค อัปโหลดผ่านนะครับ ลอง Serial Monitor ดูกันนะครับว่าถูกต้องไหม ผมลืมปริ้นแบบเว้นบรรทัดนะครับ คือปริ้นแบบ ln นะครับ เติม ln เข้าไปในโค้ดนะครับ จะเป็นการปริ้นแบบเว้นบรรทัดนะครับ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ เดี๋ยวเราจะถ้าเกิดว่า test ตัวเซนเซอร์อะไรพวกนี้ได้แล้วนะครับ เราก็จะมาทำการลองดูซิว่าเราจะประยุกต์กับแจ้งให้มีการแจ้งเตือนแรงสั่นสะเทือนได้ยังไงบ้างนะครับผม ถ้าผมเขย่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้